ครับ เอาพันธุ์ไหมมาส่งยายใช่ไหมครับวันนี้
อันก็สิวางซั่น
เลี้ยงไปก่อนสามปาก
ม่อนอยู่ ตอนซ่อนคือหยังม่อน
มันกินบ่เปลืองแม่ แป๊บเดียวมันก็ มันนอนลุกแป๊บเดียวนึง
ที่สบายบอก
แต่ว่าอย่าหลงเอาไปถิ่มกันแล้วกัน
บ่
เห็นโตเขียวเหลืองปนปน
บ่ถิ่มจ้า เม็ดทำบ่ตาย
บ่ตาย
ลงกระด้างไม่เรียบร้อย
แต่ว่าพอเวลามันใหญ่ใกล้สิสุกนะ ตัวมันสีขาวนี่แม่ ขาวคือไหมพันธุ์พื้นบ้านเฮานี่แหละ แล้วมันก็สีเหลื่อม
มันมีขาวปนอยู่บ่
บ่
มีแต่เหลืองอย่างเดียว
เหลืองอย่างเดียว ก็คือถ้าได้กินมอนอิ่มนะ มันคือแม่นี่แม่เลี้ยงมอนหลายเนาะ แม่หลอดให้กินดู ให้เราให้กินหลายนี่มันสิแก่น แต่ของซุมข่อยนะคือแม่เห็นแหละแม่เอ้ย บางมื้อมื้อละเถื่อ บางมื้อกะข้ามมื้อมาจะให้อีกรอบนึงพ่อ เลาะดี ฮะ เออ แม่ดิดเอาให้มันกิน มันนอนเสื่ออย่างดี บ่ได้นะ คุณชายก็ยังว่า
จะสั่งดีไหม เอาอันนี้ใส่ไว้
นี่ครับทุกท่านสมาชิกเรา
เดี๋ยวไป
สาวกล้วยก็น่ารัก
เก็บมาแม่น
เฮ้ยเจ๋ง
ดีบ่
พี่ดิดมันมารอถ่ายกินข้าวบ่ครับนี่
โจมนี่ โจมขึ้นโจมลงอยู่กระดง
มัน
โอ้ ครับผม
30 ลงเนาะ เกียร์ผู้เดียวพ่อใหญ่
เบิ่งขนาดเกลือมื้อละคาบนั่นนี่ยังอ้วนไป
มันกินข้าวบ่ได้
อยู่เฮือนน่ะกินเช้าแลง แต่ว่า
ได้เช้าเจ้าของได้
กิน พ่อกิน แต่ว่าหมายความว่ากินบ่เบิดแล้วก็จ่งไว้ให้หมาไทอื่นมากิน เฮือนข่อยเฮือนเดียวนะแม่หลอดเลี้ยงหมาได้ห้าเฮือน
เออ
มากินเฮือนข่อย 10 โต
โอ้เนาะ
ก็เลยว่า เอ้า อาม เขาเจ้าบ่อันนั้นบ่ เขาเจ้าบ่ให้อาหารหมาบ่เฮ้อนะ
นั่งมื่นตาผมมองเบิ่งมันบ่เป็น
มันเบิดแล้วบ่ ขี้เก่าขี้ใหม่ก็บ่มีติ
ขี้อีหยัง
มันแห้งแห้งได้ ฝนบ่ก็หยอดใส่